มันจะออก
ลองดิลองดิหนึ่ง ลองของเหรอ มันเลอะ มานี่
หนูอยากจะออก
เยวเยว แล้วตัวเองอะไปเหยียบดินแล้วก็มาเหยียบหลังแม่เสื้อผ้าแม่ก็เลอะดิยิว ให้แม่อยู่สะอาดมั้งได้ไหมอะ ดื้อใหญ่แล้วนะ
ดื้อใหญ่นะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เองค่ะ
ทุกคนไม่รักยิวเราอยู่เป็นเด็กดื้อเนี่ย
เราไม่หยิกเรา
ตัวเองไม่มีรางวัลเลยแม่มีอยู่คนเดียว4ใบแดงตัวเองไม่มีเลยไม่มีใครรักแล้ว
ไฟแดงไฟแดง
โอ้ยโดนจำกัดอะไรอีกแล้วเนี่ย
แม่เล่นเรื่องอันนี้ดีกว่า เรื่องอะไรนะแม่อนุอะ เรื่องใหม่อ่ะชื่อว่าอะไรนะ เรื่องหนึ่งอะที่หนูร้องอะ
วันนี้เล่นเรื่องดำดงค่ะพี่หมอก
อายารักหรือว่า เซนิสึหรือว่า นี่ดาบิคาสู
ลิเกเขามีดาบพิฆาตอสูรแล้วลูก
ก็มันเขามีดาบ
ว่าง่ายๆคือสอนสั่งขัดเกลานักดาบ
อุ้ย
ผู้ฝึกสอนอยู่มากมายแยกไปตามแต่ละ มีวิธีการที่จะคอยฝึกสอนนักดาบในแบบของตน
มานี่ดิ
การจะเข้าเป็นพิฆาต
มา
แล้วก็แม่หญิงไว้
มา
ชีวิตรอดจากการ
บอกว่าอะไรห้ามออกดิ
ท้ายที่จะจัดขึ้น
ห้ามออก
เขาฝึก
ดิน
ให้ได้
ทำไม
การคัดเลือกได้หรือไม่นั้น
ตีโชว์ FC เลย ดื้อยังอีก
ย่าต้องไหนเช้า
ยิวดื้อค่ะทุกคน ยิวดื้อมากเลยค่ะ
คือเอาชีวิตรอดในการคัดเลือก
ถุงเท้าเลอะหมดแล้วลูก มันมีแต่ขี้ดินขี้ทรายนะ มานั่งดูทีวีดีๆมา มานั่งดู iPad ดีๆไม่เล่นขี้ดินทุกคนช่วยหนูด้วยเถอะ ดูดิดูดิดูดิดูยิวดิดื้อมาก
ลอยขึ้นไปนะ
จับจากทีที่จะได้ลอยไปเลยปะ สวัสดีค่ะ
ระดับความยากมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้น แบบนี้มันกะ
เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ฝากนางฟ้าเปิดอะไรให้น้องยิวด้วยครับ
วันนี้เป็นการถือดาบวิ่งข้ามเขา บอกตรงๆว่าเกะกะสุดๆ ระวังไม่ให้ดาบเกะกะก็จะโดนกับดัก
ไม่ไหวแล้ว
ได้นอนบ้างหรือยังก็ง่วงค่ะ ถึงเร็วค่ะ เพราะว่าไปทำบุญบ้านออยมาค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
คุณแม่ไม่ดุลูกนะคะ <laughs> ตีบ้างต้องตีบ้างค่ะ เพราะว่าดื้อมากเลยตอนนี้
เดินรอบสวนให้500 รอบ
เป็นแม่ที่ดี เป็นแม่ที่ดีเป็นได้ แต่เป็นแม่ที่ไม่ตะโกน ไม่มีลูกเป็นยาก
เรียบร้อย
น้ำนั่น
ฝนตกแล้ว
รุ่งฟ้าบารมีค่ะ
ได้ยินฝนตกแล้ว
จะแข็งแรงเอามากๆแต่ด้านข้างกลับ